สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนกระท้อนแข็งกันนะครับ ดูหน้าตานะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยน่ากินนะ คำแรก ก็ก็ดูจากหน้าเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งมัน สามสิบ กรัม น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว แปดสิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา สีผสมอาหารสีม่วง มะพร้าวขูดแล้วก็กระท้อนขูดครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็จะผสมแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้นะครับ ไว้ผสมด้วยกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะใส่เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะครับ แล้วก็นำสีผสมอาหารนะครับ ใส่ประมาณนิดเดียวนะครับ ใส่นิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็น้ำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ พอคนกันเข้าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็นำมะพร้าวแล้วก็กระท้อนที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนะครับ หลังจากคนกันเข้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำพลาสติกมาปิดไว้นะครับ แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากครบ สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะนำมาทอดบนเตานะครับ โดยไฟอ่อนนะครับ หลังจากทอดบนเตามาสักระยะนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โดยผิวก็จะเกรียมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็นำมาใส่จานนะครับ หลังจากพักให้หายร้อนสักนิดนึงนะครับ ก็จะนำมาตัดแต่งเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟครับ ขอบคุณครับ